สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับวายเช่นเคยนะวันนี้อยู่กับท่านของเด็กมีมแห่งชาติเย่นะครับ ก็ อันนี้ก็ <laughs> ส่วนตัวนิดนึงนะครับก็คือถ้าใครเห็นผมเออตรงนี้ปัญหาคือเออผมทำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เออมีดบาดนะครับ ก็ นะครับนะอันนี้ก็เป็นแผลนิดหน่อยต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ทีนี้เรามาอยู่กับทางด้านของเด็กมีมแห่งชาติอีกแล้วนะไม่ทำกันมานานมากมากมากนะครับ ก็ห่างหายไปช่วงระยะนึงเพราะว่าเดี๋ยวพอ WAN เข้าเนี่ยคอนเทนต์อย่างนี้ก็จะหายไปเยอะ มันไม่ค่อยมีติ๊กบีบแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรครับผมจะทำต่อแน่นอนนะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะมาทำให้มีเก็บตกบางอย่างกันบ้างนะครับ ก็รอบนี้อยู่กับทางด้านของ Royal Paladin อ่ามาแปะปกติทำไดเมนแต่ว่าไดเมนนี่รอก่อนของยังไม่ค่อยมาเยอะ ก็เป็นทางด้านของเจ้านี่ครับ Messianic Lord Buster นะครับ ก็ สุดยอด is very big power นะครับ ที่สามารถตีคนตายได้ภายในการตีเพียงครั้งเดียวนะครับ ก็ทำให้สายการเล่นที่เน้นการติดชื่อ Buster ให้ครบทุกตัวบนสนามนะครับ แล้วก็ได้รับ power และคิดข้อพื้นฐานทั้งหมดของเจ้านั่นนะครับ มาบวกให้กับตัวนี้คือรวบรวมพลังของ Buster แล้วก็อัดคนตีทีละ ห้าหมื่นเป็นอย่างต่ำได้นั่นเองนะ ก็ deck นี้เนี่ยจะเป็น deck ที่เรียกได้ว่าข้อเสียของมันเยอะเกินไปจนที่เรียกว่าไม่สามารถไปทำเป็น deck แข่งได้ แต่ว่าเป็น deck Surprise Shot ที่สนุกเหมือนกันนะ ใครอยากเล่นกักแดมนะแต่ว่าใครเป็นสายจริงจัง gaming ก็คือ call หกตัวแล้วก็แห่ๆไปเลยก็ได้เหมือนกันเนาะก็จะเป็น deck ประมาณนั้นนะครับ ก็รอบนี้เนี่ยเราจะมาจัดให้เห็นกันละกันนะว่าเล่นยังไงนะครับ ก็นี่ตัว deck เนี่ยจะใส่เป็นเกรด C ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เป็นทางด้านของ e x c a p a d Buster นะครับเพราะว่า e x c a p a d เนี่ยเป็นตัวติด Buster เนาะก็อยากให้ชื่อมันหลากหลาย call ได้นะ เพราะว่าถึงแม้ e x c a p a d เป็นเกรดสี่แต่ว่าถ้ามัน call จาก skill เนี่ยมันสามารถที่จะทำได้อยู่แล้วนั่นเองนะครับ ก็เอาไว้ใส่ทำขำสองใบพอนะครับ แล้วก็ใส่เป็นเกรดสามสิบเอ่อแปดใบนะ ก็เป็นท่านของ ตัวหลักอย่างเมสไซนิกนะครับสี่ตัวเนาะแล้วก็เป็นมาเจสนะครับสี่ตัวเพราะว่ามาเจสติด Buster เนาะก็ใส่มาเพื่อที่จะเอาเล่น combo เด็กนี้เหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งสามารถที่จะทำเป็นท่าเก่าๆได้เยอะเหมือนกันสำหรับ deck นี้เพราะว่า ถ้าใครต้องการสายพลังเนี่ยแนะนำว่าไป Force One จะดู work กว่าเพราะเอาพลังเข้าสู้แต่ว่าถ้าใครเป็นสายกดดาบแบบคือปกติมันตี base ที่หกคีโดยประมาณเนาะฮะสมมติอยากให้เอาชัวร์จริงมากกว่าหกคีสามารถเล่น Force สองเพื่อปรับได้ เพราะว่า Force สองจะปรับคีพื้นฐานของ unit ที่อยู่ในช่องนั้นเป็นสองนะครับคราวนี้พอปรับเป็นสองเนี่ยไม่ใช่เนี่ยก็ได้บวกคีได้เท่ากับสองนะครับเพราะงั้นการเล่นมาเจสเนี่ยเล่น Force สองค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีในตรงที่มาเจสมันปรับคีพื้นฐานตัวเองเป็นสองได้อยู่แล้วนะครับบวกคีหนึ่งนะก็ แต่ในมุมคือถ้าเล่น Force สองเนี่ยสามารถเอามาเจมาปั๊มต้นเกมได้นะครับเพื่อปู Force สองหรือ Force หนึ่งให้เยอะให้เยอะบนสนามครับแล้วก็ เรามั่นใจว่าเราปิดได้เนี่ยเราก็ไล่เป็นเมสไซนิกนะครับเอามาเก็บตกพลังรวมทั้งหมดมารวบรวมที่ตัวเดียวแล้วก็อัดคนให้ตุยไปเลยนั่นเองนะครับก็แล้วแต่คนนะว่าจะจัดกันยังไงนะคราวนี้ส่วนของเกรดสองนะครับก็ใส่เยอะหน่อยก็ใส่ตัวดิบัตเตอร์หมดเลยนะครับทาง deck นี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของแอโร่สี่ตัวนะครับบอกว่าถ้าบัตเตอร์ครบเนี่ย rear guard ของเราจะไม่สามารถถูกเรียกความสามารถคู่แข่งได้แล้วก็มาลงก็อนิเมะใช้นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นทางด้านของเรเปียเรเปียบอกว่า ถ้ามี Buster หกตัวตัวเองบวกหมื่นห้าก็พลังแรงขึ้นไปดีนะแล้วก็ใส่เป็นบัตเบดนะครับที่เป็นอายุกิก็ไม่มีอะไรก็ใส่เป็นบัตดาร์กนะครับสามตัวเนาะก็อันนี้สามารถลดหย่อนได้ครับจะใส่ตัวไหนเพิ่มตัวไหนใส่ตัวลดก็ลดกันได้ครับเพราะว่ามันไม่สำคัญมากขอแค่เรามี Buster ใน deck ให้ได้มากที่สุดแค่แค่นี้นะครับใน V เนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ยากนิดนึงแต่ว่าพอการมีของมาเจสมันมีของเอคอเพจเนี่ยมันสามารถทำให้ deck ติด Buster ได้ง่ายขึ้นเนาะก็ค่อนข้างช่วยได้เยอะเหมือนกันแต่ถ้าในพรีเมียมนี่คือท่ามติดง่ายเยอะกว่าอยู่แล้วเพราะมันมีตัวหามันมีอะไรเยอะมากมายเนาะแล้วก็เกรดหนึ่งนี่ใส่แค่แปดใบพอนะครับเพราะว่าติด Buster สี่ตัวเนาะก็เป็นเอ่อจาเวลินนะครับถ้ามีชื่อต่างนะบวก สองพัน นะเมื่อ boost เนาะแล้วก็ ถ้า เรามี Buster ชื่อต่างทางด้านของไนเกอร์เราก็จะสั่งให้ boost ได้นะครับเป็นตัวที่เก่งนะครับก็ใส่ไว้ทั้งหมดอย่างละ สี่ใบเลยนะครับค่านี้เราเอาไว้เน้นให้มันชื่อต่างให้ได้เยอะที่สุดนั่นเองนะก็ที่จริง skill ก็ไม่ได้ใช้เยอะมากหรอกครับเพราะว่าจะเอาเป็นหน้าของเน้นเป็นมิเซนิกอัดคนให้ตุยๆไปเลยเนาะแล้วก็ เกรดศูนย์เนี่ยก็ เล่นแปลกๆหน่อยนะครับแต่ได้เป็นดอสิบสองฮิวสี่นะครับก็จะเป็นตัวเริ่มหนึ่งตัวแล้วก็ trigger ที่เป็น draw trigger ทั้งหมดนะครับสามแบบ ใส่หมดเลยนะครับเพราะว่าเราต้องการติด Buster เนาะเผื่อๆใครที่แบบไม่ชอบลุ้นดวงชอบท่าปิดชัวร์ๆนะครับแนะนำว่าเล่นนอสิบสองหาตัวเล่นให้ได้เยอะที่สุดดีกว่านะเพราะว่าข้อเสียของการที่เราไม่ได้ใส่เวนเกลเบฟคือเราหาของไม่ได้นะครับถ้าเราใส่เวนเกลเบฟมันจะสามารถ search ได้เยอะขึ้นแน่นอนนะแต่ว่าอย่างน้อยเราคิดว่าติดชื่อง่ายกว่าผมเลยไม่ใส่นะครับ deck นี้ผมจะมีแค่ trigger เดียวที่ไม่ติดชื่อนะครับเพราะงั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากถ้าได้เจอ trigger ก็ถือเป็นเรื่องดีของเราไปนะครับแต่ว่าตัวเลขสำคัญเหมือนกันเพราะงั้นเลยใส่ตอนสองเพื่อที่จะไว้หาตัวเล่นนั่นเองนะครับส่วน force ใน deck นี้เนี่ยก็อย่างที่แนะนำไปนะว่าเล่นได้ทั้ง force force หนึ่งและสองนะครับแต่ว่าถ้าเล่นเป็น force หนึ่งเนี่ยมันจะได้พลังแบบมหาศาลแต่ว่าเล่น force สองเนี่ยมันจะได้คีย์แบบมหาศาลแทนเข้าไปนะครับก็กรณีที่เรามี force สองห้าห้าใบบนสนามเนี่ยมันก็จะบวกสิบคีย์และพลังพื้นฐานก็บวกเลยเนาะแต่ถ้าเล่น force one เนี่ยพลังบวกเวอร์วังแน่นอนถ้าถ้ามี force one สักห้าใบยังต่ำก็บวกห้าหมื่นเพิ่มเติมเข้าไปเนาะก็ราคาสำหรับใครที่ต้องการเอาพลังเข้าสู้นะครับแนะนำว่า force one ไปเลยแต่ว่าถ้าใครต้องการที่จะเป็นทางด้านของ critical เข้าสู้ force สองค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากกว่านะ ส่วน นี่ก็เล่นก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่ทำ Buster ติดชื่อให้ได้เยอะที่สุดนะครับในบอร์ดเนาะเพราะว่า เมเออเจ้า เมไซนิกต้องการ Buster ติดชื่อให้ได้เยอะ ที่สุดนะครับแล้วก็การที่ติดชื่อของมันเนี่ยคือต้องไม่ซ้ำด้วยเนาะเพราะงั้น การที่เรามี Buster ชื่อไม่ซ้ำบนสนามได้เยอะมากน้อยแค่ไหนเนี่ย deck ก็จะมีประสิทธิภาพมากน้อยขึ้นอยู่แค่ตรงนั้นเลยนะครับมันไม่ได้มีท่าอะไรที่ดู พิสดารไม่ดูแย่อะไรขนาดนั้นนะครับส่วนถ้าอยากวาง force วาง force แบบอะไรก็ได้เขาแบบ keep แวนเป็นสองนะครับแล้วก็ได้รับ cri และ power เพิ่มขึ้นนะสมมติว่าเวลามันตี boost เนี่ยอ่ะ อันนี้สมมติ basic พื้นฐานไม่ได้มีบวกอะไรมากนะครับก็เป็น สองหมื่นหนึ่งพัน ครับจากนั้นครับบวกพลัง power เพิ่มเติมของห้าตัวเข้าไปครับถ้าเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นเจ็ดบวกหมื่นสี่ห้าหมื่นหนึ่ง ห้าหมื่นหนึ่งบวกอีกหมื่นสามเป็นหกหมื่นสี่หกหมื่นสี่มันบวกอีกหมื่นเจ็ดหมื่นสี่เจ็ดหมื่นสี่เจ็ดครินะครับอัดไปที่แวนการ์ดได้สบายๆเนาะเพราะว่าไอ้นี่คีมันถามเป็นสองบวกอีกห้าขีนะครับก็เป็นเจ็ดขีที่ค่อนข้างกาดได้ต้องการนี่เรียกว่าก่อกาดเยอะเลยไม่ก็ พี จี นะแต่ถ้าเล่นฟอร์ดวันมันก็จะแรงเวอร์ไปอีกแบบนึงเองนะก็แล้วแต่คนจะชอบนะครับสำหรับ deck นี้ deck นี้ไม่ได้มีอะไรเล่นยากนะครับเน้นดวงนะครับมันต้องการแต่ deck profile ที่ผมเคยทำเอ้ไม่ใช่ profile deck มีมที่ผมทำนะเพราะว่า deck มีมส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นทางด้านของบอร์ดแล้วก็เออเรียกว่าท่าเล่นเป็นตัวหลักแต่ว่าไอ้ deck นี้เนี่ย เรียกว่า deck นี้เลยก็คือแม่งไม่จำเป็นต้องพึ่งอะไรเลยเว้ยแค่ แค่คุณมีดวง และคุณทำ monster ครบในหนึ่ง turn ได้ คุณก็สามารถที่จะ โอ ที เค คนได้แล้วสบายๆนะครับ ก็เป็นท่าเล่นสุดๆนะใครอยากเล่นที่เบื่อมาเจ๊บวกแซงกาแล้วเบื่อแซงกาแล้วก็ มาเล่น deck นี้ได้ครับเป็นหนึ่ง deck ที่เรียกว่าเก่งเหมือนเดิมเนาะก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์กับช่องแล้วก็คลิปนี้ด้วยกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะแล้วก็ช่องใกล้ถึงพัน sub แล้วนะครับก็ไม่ทำมันถึงนะผมจะแจกของแล้วจะแจกจนตัวสั่นแล้วนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าผมไปแล้วครับเจอกันบ๊ายบาย